พี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จะต้องไล่แตกแจ่วบอง ตอนนี้ยังขายอยู่เด้อพี่น้อง ออเดอร์กันล้นหลามคือเก่าอืม อืม ขอยสั่งไปสามกระปุกนั้นมือเดียวเบิดเนี่ยคนขอกินน้ำ สมพัก ขาดบ่ได้คันอยากกินแจ่วแบบ สุดติ่ง อืมจำแจ่วก็ผักอื่นกับพอแห้งแล้ว อยากให้เห็นถาดก็เลยอืมยั่วอืมผักกระโดน
กระเดา
โอ้กระเดา ผักกระเดาเขาแจ่วบอง อืมแบบจักสิบอกความใดคุยหลายๆก่อน สไตล์เฮาเอกลักษณ์เฮาก็คือเผ็ดค่ะพี่น้อง อืมอืม อืม อร่อยมากอย่าเรียง อร่อยมากๆ
คนปั่นทำมาล้างหน้าอยู่ อ่า
แจ่วบองแจ่วแดงว่าเป็นเบื่อหรอทุกมื้อนี้จำเท่าละ
กินคือเก่า
แปดสิบแปดโลมันขาดบ่ได้เนาะแจ่วบองเนี่ย
บ่เบื่อแม่น กินข้าวกับอาหารแหน่บ่อันนั้นก็เอาแจ่วมาจ้ำกับส้มผักลวกผักไปจั่งซั้น
อืม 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 แม่มันแซ่บอีหลีเขาจับย่องแม่แห้งมามัน
<laughs>
เขาเอาให้ผู้ใดกินก็แซ่บ
เออแซ่บ <laughs>
อือพี่น้อง ผู้ใดอยากสั่ง เพจแจ่วบองไร่จิตภักดี ทักแชทแอดมินถาตอบยี่สิบสี่ชั่วโมง ไปกินข้าวเฮ้า